สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ ทิศเหนือ ถิ่นอีสานล้านนาครับ เพราะอย่างถึงว่าอีสานล้านนาครับเพราะว่าที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ เป็นชุมชนที่อพยพมาจากภาคอีสานนะครับเพราะว่าจะเป็นกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ด มากันเยอะเลยครับ หลายหมู่บ้านฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะฮะก็มาอยู่นี่ก็มาอยู่ตั้งแต่เมืองแล้วนะครับ และชุมชนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เป็นชุมชนที่ได้รับการ ยกย่องว่าเป็นชุมชนดีเด่นนะฮะเพราะว่าเป็นชุมชนเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะแล้วก็เป็น หมู่บ้านท่องเที่ยวตัวนะครับ หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีตัวนะครับ วันนี้นะฮะผมได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรม ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชุมชนที่นี่นะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ชุมชนกำลังมีการพัฒนากันพอดีเลยนะครับ เรื่องราวของชุมชนนี้จะเป็นจะได้นั่นแหละครับ ตัวผมมาเลยครับ ชุมชนอีสานล้านนาอีกแห่งหนึ่ง ที่เป็นชุมชนชาวอีสาน ที่พากันมาตั้งหลักปักฐานอยู่ทางภาคเหนือที่อำเภอเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย ซึ่งบรรพบุรุษของเขาได้อพยพมาจากหลายๆจังหวัดทางภาคอีสานอาทิ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เป็นต้น ย้ายกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินและมีต้นไทรจำนวนมาก จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า บ้านเนินไทรพัฒนา บ้านเนินไทรพัฒนาหมู่ที่สิบสามอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย แยกออกมาจากบ้านปะซางบุญนาคเมื่อวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนแรกเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือนายชื่นพานรักษา มีประชากรมีทั้งคนไทยภาคเหนือและก็คนภาคอีสานอาศัยอยู่ร่วมกัน
ครับผมนายชื่นพานรักษา ผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินไทรพัฒนาหมู่ที่สิบสามตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ่ง จังหวัดเชียงราย ครับสำหรับบ้านเนินไทรพัฒนา ประชากรส่วนใหญ่นะครับได้ ประชากรส่วนใหญ่มีทั้งคนอีสานและก็คนเมือง คนอีสานส่วนใหญ่แล้วอพยพมาจากทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดร ส่วนคนเมือง ส่วนใหญ่จะย้ายมาจากอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน นะครับ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครัวเรือนนะครับ มีจำนวนประชากรอยู่หกร้อยเจ็ดสิบสามคนนะครับ บ้านเนินไทรพัฒนาครับประชากรในบ้านเนินไทรพัฒนาก็มีทั้งคนเมืองทั้งคนอีสานนะครับ เป็นอีสานล้านนา มีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหลังคาเรือนนะครับ ประชากรประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับชายหญิง นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็อาชีพหลักส่วนใหญ่นะครับแต่ก่อนก็ทำไร่ทำนานะครับ อย่างเดียวนะครับ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดโครงการ ส่งเสริมการปลูกยางนะครับ ชาวบ้านเนินไทรก็เลยหันไปปลูกยางพารานะครับ ก็กรีดมาเต่าทุกมือนี่นะครับ อาชีพส่วนใหญ่ก็ทำนากรีดยางพาราเป็นหลักนะครับ
มีพื้นที่การทำการเกษตร ส่วนใหญ่เป็นที่ราบระหว่างภูเขา มีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ เป็นพื้นที่ทำนา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ พื้นที่ทำไร่ แปดร้อย ไร่ พื้นที่ภูเขาประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ และมีพื้นที่อยู่อาศัย สองร้อยสี่สิบสี่ ไร่ รวมมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าจุดหก ตารางกิโลเมตร บ้านเนินไทรพัฒนามีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบสาม คน แยกเป็นชาย สามร้อยสามสิบหก เป็นหญิง สามร้อยสามสิบเจ็ด คน อาชีพส่วนใหญ่ของราษฎรที่นี่ คือการทำนา ทำสวนยางพารา มีการร่วมกลุ่มกันเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นกลุ่มแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน และได้ขยายผลต่อยอดไปอีกหลายๆกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มทอผ้าไหมอีสาน กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มทำแจบอง และกลุ่มจักสาน
ครับบ้านเนินไทรพัฒนานะครับวัฒนธรรมประเภทและนี่ลักษณ์นะครับ ก็คือกลุ่มทอผ้านะครับ ทอผ้าไหมซึ่งสืบทอดมาจากบรรพบุรุษอยู่แล้ว นะครับแต่ก่อนนี่ พ่อแม่นะครับ อ่าเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมมาแต่ไร่แต่นาก็พากันเก็บม่อน มาพร้อมมาเลี้ยงไหมนะครับ สาวออกมาเป็นเส้นไหมก็ทอผ้าไหมกันนะครับ อ่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับไผได้นุ่งเสื้อไหมก็แสดงออกถึง อ่าว่ามีแม่บ้านที่ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางศิริรัตน์พานรักษา ประธานกลุ่มทอผ้าบ้านเนินไทรพัฒนา กลุ่มทอผ้ามีสมาชิกอยู่ ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ ก่อตั้งกลุ่มเมื่อ ปี สองพัน เออ ก่อตั้งกลุ่มวันที่ หนึ่ง กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เหตุผลนะคะที่วัตถุประสงค์ที่ตั้งกลุ่มเพื่อสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้า สร้างรายได้ให้แม่บ้านนะคะ แล้วก็ ก็เกิดรายได้ เกิดความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ทอผ้ามา กลุ่มทอผ้า ก็ตั้งได้ ยี่สิบ ปีนะคะ ผลที่ รางวัลที่สิได้นะคะ หนึ่งนะคะทรงคัดสรร ทรงคัดสรรระดับประเทศได้อยู่สี่ดาวห้าดาวทุกปีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ ผ้าพันคอผ้าพันคอลายรังผึ้งนะคะ ผ้าพันคอลายรังผึ้ง เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ทรงคัดสรรได้ระดับห้าดาว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ ย้อมด้วย ต้นใบขี้เหล็กนะคะน้ำน้ำต้นขี้เหล็ก แล้วก็ลงลงขี้ตมนะคะน้ำลงน้ำโคลน นะคะ ซึ่งทำไมต้องลงน้ำโคลนนะคะ ลงน้ำโคลนเนี่ยเพื่อเพื่อ ฟิกสีให้สีติดทนค่ะ ตรงนี้นะคะ จากการทอ ย้อมด้วยสีเคมี ด้วยสีเคมีแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีเคมีนะคะ วิธีการทอคือกันนะคะ แต่รายละเอียดที่ว่า ให้สีต่างกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ
ทำไม ทำไมผ้าขาวม้าใช่ไหม
เป็นผ้าขาวม่านะคะ ซึ่งอะค่ะผ้าขาวม่าคือผ้าด้ามเนาะค่ะ ซึ่งทอ ใส่ประโยชน์ในการ ในการ ส่วนใหญ่นะคะจะให้เป็นพ่อบ้านใส่ไป เซ็ตเหงื่อนะคะ ไปใส่ประโยชน์ในไฮในนานะคะเนาะ จากนั้นมากับพัฒนาจากตัวเป็นผ้าตรงนี้นะคะ มาเป็น ของที่ระลึกเนาะค่ะ ตรงนี้นะคะ คือพัฒนาตรงนี้มา แล้วก็ยังอยู่ยังพัฒยัง ยังอนุรักษ์ตรงนี้เนาะค่ะหมอนขิดก็ยังท้อเป็นกันอยู่นะคะเย็บเป็นกันอยู่นะคะเนาะ แล้วก็ยังมีอยู่ ผ้าซิ่นนะคะเนาะ
ไหมสิ้นไหม
ค่ะ สินไหมมัดมีค่ะค่ะก็ยังอนุรักษ์ ในการมัดมีกันอยู่นะคะเนาะซึ่งตรงนี้ก็ยังมีแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นยังสอนอยู่นะคะคนที่สนใจเพิ่นก็ทำกันอยู่นะคะ ค่ะทั้งหมดทั้งสิ้นในกลุ่มนี่เนาะค่ะเนาะก็เป็น อ่า เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มแม่บ้านซึ่ง มีรายได้ เข้าครอบครัวแล้วก็ แม่บ้านน่ะบ่ต้องเดินทางออกไปทำงานต่างจังหวัดนะคะซึ่งก็ให้ครอบครัว มีความอบอุ่นนะคะเนาะ ก็เลย มีงานทำอยู่ตลอดนะคะ
เรื่องการพัฒนาหมู่บ้านนะครับก็มีด้านเศรษฐกิจก็มีกลุ่ม มีกลุ่มทอผ้านะครับกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มจักสาน กลุ่มทอเสียกก กลุ่มแจวบองนะครับ หมู่บ้านเนินไทรพัฒนานะครับจากการรับคัดเลือก จากพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้งให้เป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ และการดำเนินงานนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ ก็ ดำเนินงานในหกด้านนะครับ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ส่งเสริมการออม ส่งเสริมการเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติสร้างความเอื้ออาทรนะครับพอมีพอกินที่เหลือก็แบ่งปัน อยู่กันแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกัน
สวัสดีครับผมนายณรงค์พลเยี่ยมครับเป็นรองประธานกลุ่มจักสานบ้านเนินไทรพัฒนาครับ รองพ่อสำลีเป็นประธาน
ผมพ่อสำลีคันธนูผมเป็นประธาน กลุ่มจักสานครับ
ผมเป็นกรรมการครับนายพุทธพานรักษาครับ
ครับ
เอาไปวัน
ครับเรื่องกลุ่มจักสานนี่ก็เลยมันเป็นประเพณีนะครับเรื่องจักสาน เป็นประเพณีมาจาก บรรพบุรุษพุ่นนะที่จักเป็นเครื่องใช้เครื่องมือใช้ในครัวเรือนนะครับ เครื่องมือใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าเป็นตะกร้าหรือเป็นข้องเป็น ตะกร้าหมูนี่ครับ ตะกร้านี่มาประดิษฐ์ใหม่ครับ คือทางเจ้าหน้าที่เพิ่นมาแนะนำคือปรับปรุงขึ้น ก็เลยมาแปลงเป็นลายเป็นตะกร้า เป็นข้องนี้มันก็เป็นธรรมเนียมมาแต่โบราณพุ่นเนาะ อันนั้นไอ้มันเป็นรูปร่างของทางอีสานครับ ครับเออ เป็นตะกร้าอีสานทางอีสานเรียกกระตา
จ้าฉันชื่ออำนวยธนูจ้าเป็นประธานกลุ่มของกลุ่มทอเสียกก มีสมาชิกรวมกันยี่สิบคนจ้ะ กกที่ได้มาทอกระปลูกเอง ตามหัวข้างบ้านนาบ้านจ้ะเป็นภูมิปัญญาของคนอีสาน เคยเฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่พาเฮ็ดมา ไว้ถ้าเป็นของใช้ในบ้านเป็นของฝาก มาจนถึงปัจจุบันนี่ละจ้า มันดีกับใส่มันมีความอดทนจ้ะมันมีความทนเฮ็ด ลายมันละก็แล้วแต่เฮาสิคิดภูมิปัญญาของเฮาเป็นลายขีดก็มีเป็นลาย สีล้วนขาวล้วนจ้ะแล้วแต่หัวคิดแต่ละคนสิคิดออกมาทำมาเฮ็ดกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีดิฉันนางศิริรัตน์ พานรักษา ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่สิบสามตำบลป่าซางอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายค่ะ กลุ่มได้ก่อตั้งกลุ่ม ออมทรัพย์ ได้ก่อตั้งกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะมีสมาชิกก่อตั้ง สี่สิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ เจ็ดสิบสาม ครัวเรือนค่ะมีสมาชิกอยู่ สองร้อยแปดสิบห้า ท่านค่ะ มีเงินสัจจะออมทรัพย์อยู่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อย ยี่สิบสี่ บาทค่ะ กิจกรรมของกลุ่มเนาะค่ะ สิมีการออมเงินสัจจะทุกวันที่หนึ่ง ของเดือนนะคะ ออมตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อสมาชิกหนึ่งคนหนึ่งรายนะคะเนาะ การ ให้กู้ยืมเงินนะคะกกู้ยืมเงินทุกวันที่หนึ่งของเดือน ระยะ การกู้เงินหกเดือนนะคะ
ครับหมู่บ้านเนินไทรพัฒนาได้รับการคัดเลือก ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ ระดับอำเภอเมื่อวัน เมื่อเดือนมีนาคม ซึ่งต่อมาวันที่สิบพฤษภาคมก็มีการเปิดป้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นทางการเนื่องในวโรกาส บรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันที่สิบ ซึ่งก็มีส่วนราชการ มา หลายหน่วยงานนะครับมาเปิดป้าย
บ้านเนินไทรพัฒนาเป็นหมู่บ้านไทยอีสานล้านนา ซึ่ง อำเภอได้คัดเลือกบ้านเนินไทรเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่ดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชน และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เนื่องในโอกาสมหามงคลราชาภิเษกของรัชกาลที่สิบ หมู่บ้านหมู่บ้านเนินทรายพัฒนาเป็นหมู่บ้านที่ มีการพัฒนาในหลายรูปแบบ ซึ่งเป็นชน พื้นเมืองที่ อพยพมาจากภาคอีสานนะครับแล้วก็เป็นไทยอีสานผสมกับ ล้านนาก็เป็นไทยอีสานล้านนาและในส่วนของการดำเนินการมีกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการลดรายจ่ายของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราดำเนินการในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับการ เลี้ยงสัตว์แล้วก็เรื่องเมื่อเหลือเหลือจากการ การบริโภคแล้วเนี่ยนะครับก็จะนำไปขายในตลาดในชุมชนก็เป็นการเพิ่มรายได้และกลุ่มอาชีพต่างๆที่มีก็เป็นการสร้างอาชีพรายได้ให้กับหมู่บ้านและชุมชน และก็ยังมีในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของการเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ต่างๆของหมู่บ้านของชุมชนนะครับแล้วก็ บ้าน เนินไทรเนี่ยเป็นกลุ่มที่มี ความสามัคคีเนื่องจากเป็นคนไทยอีสานล้านนาแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันทำให้มี ลักษณะที่เป็น มีความม่วนซื่นนะครับแล้วก็ ของชนเผ่านะครับมีกิจกรรมตามจา รีสิบสองคลองสิบสี่แล้วก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆอีกหลายๆตัวนะครับในหมู่บ้านซึ่ง ได้รับการ ในในในการดำเนินการของการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักซึ่งทำเป็นเรื่องของการออมเงินเพื่อใช้ในเรื่องของการเกษตรเรื่องของ ประกอบอาชีพต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่สนับสนุนหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านเนินทรายพัฒนาดำเนินการตามแนวทาง ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจก็คือในส่วนของสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง เพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็ง
ครับสวัสดีครับผมสิบเอกสมชัยสมนาครับ เป็นพนักงานรับผิดชอบตำบลป่าสางครับก็ได้มา ได้มาทำกิจกรรมกับหมู่บ้านนะครับก็ เกี่ยวกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับแล้วก็ในหมู่บ้านนี้ก็มีจะมีกลุ่มอาชีพแล้วก็จะมีที่เป็นกลุ่มกลุ่มละก็คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ
การดำเนินชีวิตของคนที่นี่จะยึดหลักของการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ การเก็บออม การจัดการเรียนรู้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเอื้ออารีต่อกัน และการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งก็หมายถึงหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง บ่มีความยากจนในหมู่คนที่ขยัน ชุมชนเนินไทรพัฒนาแห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งสามัคคี เพราะคนที่นี่จะมีความอดทน ขยันขันแข็ง ต่อสู้ชีวิตในการทำมาหากิน จนได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างหมู่บ้านพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของอำเภอเวียงเชียงรุ่ง จังหวัดเจียงไฮ้ ที่นี่คือหมู่บ้านเนินไทรพัฒนานะครับหมู่ที่สิบสามตำบลวัดซางอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ
บ้านเนินไทรพัฒนา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน